ขออนุญาตให้พี่แอนดี้แปลงโฉมน้องให้เป็นสาวเกาหลีนะคะฮยอนอาฟงโฟมินิต
ได้เลยค่ะ
กัน
อ่ะ โอเค
เมื่อกี้พี่แอนดี้เริ่มตั้งแต่ปรับสภาพผิวหน้าก่อน ใช้ Elise Natural Essence Makeup Base เอส พี เอฟ สิบห้า นะคะ ลงเพื่อปรับสภาพผิวหน้าก่อนที่เราจะเริ่มแต่งหน้ากัน
ใช่ค่ะ
เมื่อกี้ที่ลง Makeup Base ไปแล้วนะคะ เสร็จแล้วพี่แอนดี้ก็ใช้แป้ง Elise Natural Essence Powder นะคะ
ใช่เกลี่ยไปเบาๆ ซึ่งสีแป้งนั่นก็จะเป็นสีที่อ่อนกว่าสีผิวน้องเขานิดนึง
นิดนึง แก้มนะคะ พี่แอนดี้ใช้เป็น Elise Butterfly Harmony Blusher นะคะ ตัวนี้ที่มี สองโทนสีในตลับเดียวมี shimmer ด้วย
ใช่ ใช่ค่ะ เป็นชมพู ชมพูนุ่มๆนะคะ ก็ปัดไปเลยเบาๆ
Oh hey boy 다 일로 와요. 모두 하나같이 다 똑같이 날 보던 Hey girl.
ได้แก้มเรียบร้อยแล้วค่ะ เราต่อที่
ตากันเลยค่ะ
รี ตา ก่อนที่จะเริ่มแต่งตานะคะ ลงรองพื้นที่ตาโดยใช้เป็น Elise Butterfly Ultimate Cover Concealer ตัวนี้ ลงไปที่เปลือกตาก่อน
ใช่ค่ะ ลงไปให้ทั่ว แล้วก็เกลี่ยให้ซึมเข้าไปนะคะ ต่อไปก็จะเป็น อายไลเนอร์
อุ้ยตาย ตาเสร็จแล้วเหรอคะ
เสร็จแล้วค่ะเพราะว่า
เร็วมากอะเบามาก
แม่ขยอนอานี้ liner แน่นมากเกือบถึงคิ้ว
อ๋อเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะไปเน้นที่อายไลเนอร์ใช้เป็น
ใช่ค่ะ
Elise Natural Essence Eyeliner ตัวนี้
liquid ไปเลยค่ะ
난 몰라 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 녹아버릴지도 몰라. 서두르지 마 boy. My diamond ring so bling bling 보여줄게 내 sexy.
แต่แล้วคุณพี่เขียนอายไลเนอร์หรือแรงเงาคะเนี่ย
ดีดีไหมคะ
ต้องมาแนวนี้เนาะ
เหินมากค่ะ
เมื่อกี้ใช้แบบ Liquid Eyeliner ไปแล้วนะคะ พี่แอนดี้เปลี่ยนมาใช้
เครื่องหน่อยนะลูก
Elise Super Smudge Proof Eyeliner ตัวนี้
ใช่ค่ะ เราก็จะ
เพื่อจะเขียนที่ขอบตาด้านในเนาะ
ใช่ค่ะ ด้านล่างค่ะ ลากไปให้สุดเลยค่ะ
ถมเข้าไปอีกอย่างนี้
มันจะเคืองหน่อยนะน้องนิว
ใช่ค่ะ หนูว่าเคืองพี่อยู่ค่ะใช่
อืมอุ้ยหนูก็ไม่ไหวกับพี่แล้วค่ะ
<laughs>
หนูเคืองมากค่ะ
นิว นิวคิดในใจ ใช่ค่ะ หนูเคืองพี่อยู่ค่ะ
ผิวหน้ามันวาวชุ่มชื่น
อ๋อ
อืม
สไตล์เกาหลีเลยอย่างนี้
สไตล์กาว ซึ่งอันเนี้ยปกติเราจะใช้หัวตรงหัวตาอะไรกันใช่ไหมคะอุ้ยขอโทษค่ะ
อ๋อค่ะขอโทษค่ะ
เราก็เอามาลูบไล้บนผิวหน้า
หรอ ตัวนี้เหรอฮะ ตัวนี้ก็คือ Elise Butterfly Cream Eyeshadow นะคะ มันจะเป็นสีมุกมุก
ใช่ ครีม เป็นครีม shimmer บางๆนะคะ
พี่แอนดี้ใช้วิธีเอามือแตะแล้วก็
ลูบ ใช่ ลูบๆไปที่สันจมูก โหนกแก้ม หน้าแก้มได้ อันนี้แบบทาไม่ต้องคิดเลยค่ะ ทาเข้าไปเลยค่ะ อืม
ลุคประมาณนี้น่าจะเหมาะกับแบบไปงานกลางคืนเนาะพี่แอนดี้เนาะ
ใช่ ดูฉ่ำๆอะไรอย่างเงี้ย จะ work อ่ะหมุนตรงนี้ลูกแต่ถ้าใครที่แบบว่าหน้าอิ่มๆเต็มๆหน่อยอาจจะต้องอาจจะใช้น้อยเออเพราะเวลามันเงาแล้วมันจะแบบ
ถ้าแต่ง เบาๆหน่อยหน่อย เหมือนเราเพิ่งไปเดินตลาดมาไปเดินตลาดนัดมาอย่างเงี้ย
เอออ้วนไปไหมเออ หน้าเธออืดไปไหมแต่ว่าหน้าหน้าน้องนิวเขาโครงแซ่บอยู่ละ
มาถึงที่สุดท้ายนะคะ พี่แอนดี้จบที่ริมฝีปากโดยใช้ Elise Color Rouge Lipstick นะคะ
난 달콤한 아이스크림 넌 녹아내리고 상큼한 아이스크림, 크림, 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 크림. 초콜릿.
ตัวนี้ออกแดงแต่ว่าพอทาแล้วมันจะเป็นแดงอมชมพูนิดนึง
ใช่ ค่ะ
เราต้องการให้ปากแบบพุ่งออกมา
พุ่ง ถูกค่ะ ทีนี้พอทาเข้าไปเสร็จปุ๊บ มันจะเป็นกลอสๆเราก็เอาแป้งผงแป้งซับๆนิดนึงมันจะได้เป็น
กดทับลงไปอีกนิดนึง
matte matte อย่างเงี้ยนะคะ
อ๋อ เพราะเราเราไม่ให้ไม่อยากให้มันวาวๆใช่ไหมคุณดี
ใช่ ค่ะ มันจะได้ดูแบบเผ็ดๆ คันๆ เกาๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ลุคสาวเกาหลีฮยอนอานะคะ อยากเห็นหน้าตัวเองหรือยัง
อ้าว เยอะไปไหม
ชอบสายตาน้องอะ
<laughs> ดีไหมคะ
อืม
อ๋อขอบคุณมากค่ะ
น้องหมายถึงว่าตัวเองอะสวยมากไม่ได้ชมคุณพี่ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อ ไม่ไม่เอาเหรอ ขอโทษค่ะ
หมายแต่หมายถึงว่าคุณพี่แต่งหน้าได้สวยคะ
<laughs> พอ่พอได้ยินคำว่าสวยปุ๊บจะ relate ถึงตัวเองตลอดเลยอะค่ะ
여긴 나 하나밖에 없다고 나 지금 변해버릴지 몰라. 원숭이 엉덩이는 빨개 빨간 건 현아 현아는 원숭이 엉덩이는 빨.